สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4นะฮะวันที่4ตุลาคม2558นะครับ วันนี้ครับผมคอลิสนะฮะ Betta Navigator เบิร์ด the Gang วี the Gang นา the Gang ออน the Gang นะฮะวันนี้
เดอะเมียครับ
เดอะเมียนะฮะวันนี้ผมมีภารกิจฮะ เป็นภารกิจที่เหนือความคาดหมายของกลุ่มเรามากเลยนะฮะ เป็นอะไรนั้น ต้องคอยติดตามดูนะครับเพราะว่า บอกไม่ได้เป็น top secret จริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราบุกป่ามหาชัยกันครับผม ไปทำไมนั้นต้องคอยติดตามนะครับผมเจอกัน ตอนนี้ผมมารวมพลกันอยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับตอนนี้ก็มากันเกือบครบนะฮะขาดใครนะพี่อุ๊กใช่ไหม
พี่อุ๊บ
พี่อุ๊กตอนนี้รอพี่อุ๊ก กับ
ตอนนี้โก้กำลังไปซื้อของ
โก้ โอเคตอนนี้ฮะวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์วันนี้ผมยังไม่บอกว่าเรามาทำอะไรกันวันนี้ เดี๋ยวคอยติดตามดูกันนะฮะ
เซอร์ไพรส์นะไม่ใช่สะไพรส์นะครับ
เซอร์ไพรส์อ่ะ
เซอร์ไพรส์นะครับ
นี่เซอร์ไพรส์แน่แล้วครับวันนี้ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะคลอดป้าในป่าจากครับ
โอ้โห งานงอกเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา
หวังลูกจะเกิดครับ
ค่อยคอยติดตามกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม
เอาเลยเคลียร์กันเองผมไม่ยุ่งนะ
ออกมานี่แล้ว
มันจะไม่รวมเหมือนตอนน้ำแห้ง
สงสัยนิดนึงว่าอย่างถ้าเกิดว่าช่วงหน้าฝนคนจะ
เข้าไปดูข้างใน
เอาปลาไป
ขอเข้าไปดูก็นี่ครับผมถึงต้องทำแบบนี้ครับ
ใช่ไหมอ่ะ
เพราะ
เรา
ปล่อยกันหน้านี้
ช่วงหน้านี้ครับ
ครับผมเพราะว่าบางทีมันมีบางกลุ่มตัวเล็กได้ไม่มีตัวใหญ่เขาก็เก็บตัวเล็กไป พวกเราก็ต้องทำอย่างนี้เอาแบบคัดไปเราคัดเก็บทำพ่อพันธุ์ชุดใหม่แล้วก็เอาที่เหลือตรงนี้มาปล่อยคนนึงเข้าไปเช็ค
เข้ามาข้างในนู้นใช่ไหมคะ
โก้ปล่อย นี่อยู่ในนั้นมี
ได้หนูรองเท้าหนูแห้งง่าย
เฮ้ยรองเท้าบูทเที่ยวมาไหน
ผลิตมี
ไม่ เอากระเป๋า
เบิร์ด รองเท้าบูทอ่ะ
พี่เอาปากกากระดาษไปแล้วใช่ป่ะหนูไม่เอาไปนะเพราะว่า
ถามว่ากลัวไหมมันก็ต้อง
ครับผมตอนนี้
นี่เคยเจองู
ผมกับ คณะเดอะแก๊งนะฮะแล้วก็ทีมงานจากนักข่าวช่องไทย PBS นะฮะ
ทับสมิงเจอตะขาบอะไรพวกนี้แต่ว่าเราไม่โดนนะ
ก็วันนี้มา
หรอมันไม่ตกใจ
อัดรายการกันนะฮะว่าพวกเราทำเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่า
เราไม่ได้ไปทำอะไรไม่
ปลากัดป่ามหาชัยนะครับผม
ธรรมดาคนเราเจอปุ๊บมันต้องแบบว่านิดนึง
ก็เดี๋ยว ให้เขาได้เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรา
สะดุ้งบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องอย่างเงี้ยต้องมีการเตรียมพร้อมว่า
จะไปทางบ้านอาร์ตด้วยเพื่อให้เขาดูว่าการเพาะปลาของเราเป็นยังไงบ้าง ติดตามกันนะฮะ ตอนนี้ขอเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวกันก่อน
ตัวนี้แต่กับยาวลงกับนี้
ครับผม
เย้ ไม่ธรรมดา
เฮ้ยของผม
ไม่เดี๋ยวเขาไปให้โก้เดินเช็คกัน เพราะเรา
ของป้าก็มีนะ ไปสนามบริการน้ำเนี่ย
จับต้นจากไว้ครับ พยายามจับต้นจาก ครับผมตอนนี้เรา คณะเดอะแก๊งแล้วก็ทีมงานจากช่องข่าว Thai PBS นะฮะก็เริ่มลงมาสำรวจปลากับเราแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศ
เจอวอร์ดครับผม
เจอวอร์ดแล้วนะครับ
เจอวอร์ดพี่เจอวอร์ดแล้ว เห็นไหมนี่ครับวอร์ดตรงนี้นะครับนี่ให้เขาถ่ายก่อนนะ ว่าเป็นวอร์ดอย่างนี้แล้วเราหากันยังไง ตรงนั้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเดินไปก่อนพี่ผมเดินไปก่อน เช็คทางให้ พยายามเดินบนเนี้ยบนจาก เชิญครับ
เดินตามปีกจากครับผม เอาไป
มาด้านนี้ครับ
ตอนนี้เราเจอวอร์ดแล้วนะครับ
เขาจะอยู่ใกล้วอร์ด ถ้าเราล้วงเนี่ยเขาจะรีบเขาจะวิ่งลงมาก
มือล้วงมือล้วง
ไหนโก้ล้วง
เตรียมตะกร้าไว้ ดักให้ดี คือเป็นการสาธิตวิธีการจับนะฮะ
ไม่อยู่ อยู่ปะอยู่ได้วอร์ดพอดีนะดีเลยเป๊ะเลยใส่ตะกร้าดู
โอเคเราได้ตัวปลาแล้วนะครับ
นี่ยังเป็นรุ่น
รุ่นปลารุ่น
อันนี้คืออายุประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับ
อันนี้2 เดือน
2 เดือน
ประมาณ2
2 ถึง 3 เดือนไม่เกิน
แค่นี้รู้เลยเหรอ
เพราะตัวเล็กประมาณ2 เดือนหน่อย
นี่คือที่เรียกว่าข้าวโพดเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
มันก็จะเป็น
เอียง ไม่ต้องยกสูง
อ๋อโอเค
เอาลงต่ำนิดนึงโอเค
อ๋อ
นี่นะ
อันนี้คือตัวผู้
ตัวผู้ครับ
แล้วตัวเมียเป็นไง
ตัวเมียมันจะเขียวเหมือนกันแต่จะเล็กกว่าจะอ้วนกว่าหน่อย
อ้วนกว่า
เครื่องจะสั้นกว่า
บางทีก็ช้อนเจอบางทีตัวเมียทั้งคู่เลยบางทีก็เจอทั้งคู่
อันนี้มันไม่มียังไม่มีตัวเมีย
มันก่อไว้รอตัวเมีย
ใช่
แล้วเราทำนี้จะเป็นไรไหม
ไม่แต่
เพราะยังไม่มี
ถ้ามีไข่เราจะไม่
มาไม่จับเลย
เราจะปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้
มันจะเห็นตั้งแต่ตอนที่เราจะล้วงแล้วถูกไหมคะ
คือเรามองวอร์ดเราจะรู้เลยว่ามีไข่หรือไม่มีไข่
เดี๋ยวพี่เอาใส่ขวดเลยครับ
ได้ครับ
ขวดน้ำใบหูกวางใช่ไหมนะ
เอาขวดที่ใส่แล้วเรายกขวด
ให้เห็นตัวปลา
อันนี้พี่ยกมา
ถือไว้ก่อนนะครับโอเคถือไว้ก่อนนะ
สียังขึ้นได้มากกว่านี้ไหมคะ
ถ้าเราเลี้ยงได้รอดมันจะเข้มมากครับเขียวว่าเหมือนมรกตนะครับ
เราดูออกตั้งแต่แรกเลยไหมคะว่าตัวนี้ต่อไป
สองคนก็ทำหาไปให้เดี๋ยวหาบอร์ดผมก็
โอเคโอเค
เราต้อง
ตอนนี้เราฟอร์ม
ดูอนาคต
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะฮะ
ฟอร์มดู
จะเขียว
อุ้ยแม่
แล้วเดี๋ยวค่อยไปเหมือนตรวจสอบ
ไม่งั้นก็เอาตอนแบบเหมือนกำลังจะเดินเข้ามาก็ได้ เป็นเปิดหน้าว่าคือ
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเก็บภาพบรรยากาศ
ที่จะช้อนหรอปะแล้วแบบ
ติดตาม
เหมือนก่อนเข้าอะเนาะเปิดก่อนเข้าอะว่าวันนี้
อันนี้จะเป็น
เรามากันกับกลุ่มอนุรักษ์
บรรณาธิการแล้วก็ ผู้ประกาศข่าวนะครับ
ว่ามาตรงนี้ก็บอกว่าแป๊บเดียวแค่เจอวอร์ดก็รู้แล้วว่ามีปลาตรงนี้ใช้เวลาไม่นานมันก็โชคดีที่เจออะไรอย่างเงี้ย ไม่เจอตัวนี้
อันนั้นคือเปิดไม่ได้เปิดหน้า
ไม่ใช่ไม่ได้เปิดหน้าแล้วพอท่านสองตอนแรกอะคืออันนี้ยังไม่เห็นภาพทีนี้ก็มาเราธรรมชาติก็อยู่กันเป็นคู่นะคะเราจะเปิดหน้า อยู่กันเป็นคู่ แต่ทีนี้ถ้าจะเปิดแกจะเปิด
เราเปิดแล้วคือกวางนี่นะแบบว่าคือจะหาปลาคือแบบ เราจะพูดถึงการหาของเขาไหมล่ะ
ถ้าจะเปิดถึงเรื่องใบหูกวางก็พูดถึงนี้ก็ได้ว่าจริงๆอะขั้นตอนการแบบว่ามาเก็บตัวอย่าง
ตอนนี้คุณโก้เจอบอร์ดแล้วนะฮะ ให้พี่ทีมงานก็ ดูนะ ใช้ตะกร้าไหมดักปะ
ใช่นะครับพี่กบ โอ้เยี่ยมเลย
โอเค เขียวดีนะฮะ
ผมปล่อยคืน
โอเค ชัดเจน
ได้เยอะแล้วต้นเล็กผมก็
เราเก็บภาพบรรยากาศกันต่อไปครับ ตอนนี้เบิร์ดเจอบอร์ดนะฮะ เบิร์ดกำลังล้วงให้เราดู ปึ๊บ ดูกัน นี่นะ เห็นบอร์ดนะ โอเค เบิร์ดล้วงเลย อยู่ไหมเอ่ย
วอดไข่ปะวะ
อุ้ยถ้าบอร์ดไข่ถอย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 วอร์ดไข่ฮะ
อดไข่
เราไม่เอา
พี่ครับถ่ายวอร์ดไข่ไหมครับ
มีวอร์ดไข่ฮะ มาทางนี้ฮะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตรงนี้
วอร์ดไข่เราปล่อยไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเรียกทีมงาน นักข่าว Thai PBS มา ถ่ายไปนะ
เออ
เป็นวอร์ดไข่วอร์ดไข่
ติดมือ โอเคปล่อยลงไปในน้ำเลย นั่นแหละรอยอด ในที่สุดเราก็เจอวอดไข่
เดินลำบากนิดนะฮะ
เดี๋ยวปักหมุดเลยนะเนี่ยไม่วอด บอก
กำลังมานะเดี๋ยว เดินลำบากนิดนึงพี่เขาไม่เคยคุ้นปลาจากไม่เคยเข้านะ ต้องระวังนิดนึง
มาตามลายนี่ครับมาเรื่อยๆครับเลาะไปข้างนู้นเลยนะครับ
เนี่ยครับเรื่อยๆเนี่ยครับมันเดิน
ถ่ายฝั่งนี้จะชัดมาก <laughs> ล้อด้านข้างได้เลยครับ
เนี่ยครับ
ต้องมายืนฝั่งนี้นะฮะถึงจะเห็น
เนี่ยอยู่ในกอนี้
ตรงนี้ชัดเจน
มันเห็นนี้แล้วจะเห็นเป็นไข่เลยนะซูมภาพลงไป
จะเห็นว่ามันขุ่นกว่าวัวธรรมดา
ตอนนี้พี่จะเก็บภาพบรรยากาศในวอร์ดไข่นะ โอเค
อ๋อถ้ามีวอร์ดไข่เราจะไม่ช้อน
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เราจะปล่อยไว้อย่างเงี้ยให้เขาแพร่พันธุ์ต่อไป
ปล่อยไว้นะ
อ๋อโอเคอ๋อ
ตะกี้จะล้วงอยู่แล้วพอดีเห็นว่าเป็นไข่ก็เลยปล่อยเอาไว้ ให้เขาอยู่อย่างนี้
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นวอร์ดธรรมดาไม่มีไข่เราจะล้วงถ้าเป็นอย่างนี้เราจะไม่เอาเลยนะไม่เด็ดขาดเลย
โอเคครับอ๋อ
หลังจากที่เราหาปลากันแล้วนะฮะ คือที่เราหาคือหาภาพ บอร์ดให้เขาช่างภาพถ่ายตอนนี้เราก็จะทำการปล่อยปลานะฮะ
เตรียมมาถุง
อันนี้ปล่อยในสะโพกนะไอ้พวกตัวนะ
ถุงเดียว
ตัวใหญ่
เนี่ยครับคือเป็นสิ่งที่เรา
จับปล่อยในสะโพก
อนุรักษ์นะครับคือไม่ใช่ว่าสักกันว่าแต่ช้อนกันอย่างเดียวนะฮะเราก็ เอามาปล่อยเพาะพันธุ์มาปล่อยกันด้วยนะครับ
ช้าๆนะฮะไอ้ที่เป็นถุงเล็กเดี๋ยวค่อยปล่อย
ได้ครับปล่อยถุงใหญ่ก่อน
ได้ครับผม
ช้าๆช้าๆใจเย็น
เขาก็หย่อนแล้วก็อีกทีหนึ่ง
ค่อยๆก็
เอาไปออกกันไหม
รองเท้า เอารองเท้าออกก่อน
เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลย
แล้วก็แบบนี้เป็นอารมณ์เหมือนปลาที่พร้อมผสมแล้วเราจะปล่อยเขาตามสะโพกจากให้เขาก่อวอร์ดอยู่ข้างในนั้น
แม็ก ไป
น้องเดี๋ยวแป๊บนึง
ใจเย็น
น้องหามุมที่แบบที่เห็น
ถ่ายได้
โอเค ให้พี่
ตรงนั้นนะ
โอเคโอเค ครับ ไป
เฮ้ยเอา
ใจเย็นแม็ก
จับมือ
ดี ลงให้แล้ว
โดนอะไร
ลื่น อ่ะแม็กบอย
มุมนี้นะครับ
ทำมุมนั้นเลยก็ได้ไม่เป็นไรมันอยู่ในข้างๆเขาพวก
นี่ไปอีกแหล่งทุกวันนี้ นั้นหลงแน่นอน พวกผมยังหลง มีแต่ปลาที่นั่นแต่ที่นั่นบอดเยอะกว่า
การหายใจ ลำบาก
เมื่อก่อนที่เราจะมาปล่อยเราต้องสำรวจแหล่งน้ำก่อนไหมครับว่าน้ำ
ใช่ครับ
น้ำมันมีต้องวัดระดับค่าน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง
น้ำอีมหาชัยเราพอรู้แล้วมันค่าเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่เราก็เช็คตลอดทุกเดือนอยู่แล้ว
ทุกเดือนนะ
เพราะช่วงนี้น้ำจะเยอะอยู่แล้วเพราะปลามหาชัยคือพอน้ำแห้งปุ๊บเขาจะมุดลงดิน เพราะใต้สะโพกต่างเงี้ยเป็นรากเป็นโพรงอยู่แล้ว
แบบที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะ
บางทีพวกผมไปนี่ก็ขุดไว้ให้เขาแต่เวลาน้ำลงปุ๊บน้ำไม่ได้อยู่ในนั้นเขาได้หลบเขาทัน
เขาวิจัยบ่อย
แต่บางคนเขาไม่คิดอย่างนั้นเขาอีกอย่างนึง แต่ผมทำหลุมไว้บางทีก็มีลูกปลาเพียบเลยผมเคยทำไว้ที่แหล่งนึงแต่มันทึบไงแล้วผมจะพาไปที่นั่นแต่มันไม่ไหว
มันเข้าลำบาก
มันทึบกว่านี่เลย
ถ้าคนไม่เคยเข้านี่ก็จะลำบาก
หลงเลยไหนคนเข้าบ่อยๆยังหลง
มันทึบมาก
มันทางเดิมจะโล่งหน่อยครับ
ไปดูตกน้ำ
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าบ้านอาร์คครับจะพาทีมงานนะครับจาก Thai PBS ไปเก็บภาพ การเพาะปลานะครับแล้วก็ พวกปลาสายพันธุ์ต่างๆที่บ้านคุณอาร์คนะครับโอเคครับ ไปติดตามกัน
มีน้ำไม่ปลาไว้อยู่ เข้ายาก
แรกอย่างแรกต้องรู้จักแหล่งถ้าเป็นปลากัดป่ามหาชัยเนี่ย สังเกตง่ายๆว่าถ้าที่ไหนมีปลากัดมันมีความเป็นไปได้ที่จะมีปลากัดป่า
มันมีแหล่งหนึ่งที่ว่าไม่ใช่อยู่ป่าจาก อยู่ป่า อยู่แถววัดน่วม
อะไรเยอะกว่ากัน
วัดนมปลาจะสวยกว่าแต่ว่าเขาบอกต้องรอมาช่วงนั้น
แต่สมมติถ้าป่าจากเนี่ยตรงไหนก็ตามไม่ได้แบบคือไปถึงที่ไหนที่มีป่าจากมันก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะเข้าสำรวจได้
50-50 เพราะมีอย่างแหล่งอยู่ข้างถนน
โดนปิงด้วย
ใครโดนปิง
พี่ก็โดนปิงเห็นตั้งเห็นไม่น่าใช่นะโดนละโดนดูตรงขาตรงรองเท้าบูท
อ๋อแล้วไป
มีบูทอยู่
โหดีนะใส่บูท
บ้าเหรอ
ก็
ก็
จับปิงออกที่ขา
จับปิงให้พี่ดิ
เห็นไหม
มันกัดยัง
รู้จังพี่
อยู่ที่เท้า
โอ้
ทีมงานนะ ดีว่าใส่
ให้เขาดูหน่อย
ปิงไว้นะ ดีว่าใส่รองเท้าบูทกันปิงนะ
ไม่ได้ถ่ายเลย
เดี๋ยวให้พี่ก็ถ่ายก่อน
2 นิ้ว
นี่อยู่ข้างนี้นะ
2 นิ้วเนี่ยเกาะคนเนี้ยเกาะ
ครับเชิญเลย
โอเคก็ปึ๊บ
นี่เลยเข้านี่เลย ผมไม่เข้านี่เลย
โอเคครับตอนนี้เราออกมาจากป่าแล้วนะ
นิดนึงก่อนตรงข้างในนะคะแล้วก็ถ้าอย่างนั้นเป็นเหมือนพี่ๆแล้วคนสองคนยืนเหมือนทำเป็นหาอยู่ข้างหลังหน่อยได้ไหมคะจะได้เห็นว่าแบบ
โอเค
นิดนึงใช่ อยู่กับข้างหลังใกล้ๆก็ได้ค่ะไม่ต้องก็ได้
วีโก้ไป
ไป
ไป
ไอ้นี่อยู่ไหน
แถวนี้ฮะแถวนี้เดี๋ยว ให้น้องเก่งเขายืน
โอ้ยเดี๋ยวหนูเปิดซ้อมและเทคเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้ หนูเช็คขาแล้วนะเป็นไงบ้างเนี่ย
ข้างใน
เปียกไหมเมื่อกี้ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายจริงแล้วนะ นี่ สมาชิกจากแก๊งทั้งนั้นเลย
คุณผู้ชมคะการที่จะ แป๊บนึงถูกขั้นหมดแล้ว อ่ะ คุณผู้ชมคะการที่จะสำรวจปลากัดป่าแต่ละครั้งไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเพราะว่านอกจากจะต้องเตรียมพร้อมกันให้ดีแล้วนะคะยังต้องรู้แหล่งธรรมชาติของปลากัดสายพันธุ์นั้นๆด้วยอย่างถ้าเป็นปลากัดป่าสายพันธุ์มหาชัยค่ะก็จะอยู่กันตามป่าจากแบบนี้นะคะถือว่ามีความเป็นไปได้ที่จะค้นพบปลากัดเจอนะคะแต่ว่านี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างเท่านั้นค่ะเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยมีปลากัดป่าอยู่ถึงทั้งหมด5สายพันธุ์เลยค่ะ
โอเค
ขึ้นมา
ได้
สอง
สอง
ครับ
แสบหมดแล้วเนี่ยอ่ะ
จัดในช่วงที่ว่าฤดูผสมพันธุ์ แล้วฝนมาปุ๊บ ไง อธิบายไงผมว่าฝนมาปุ๊บ เขาจะเข้าอยู่ในบ่ออยู่ในสะโพก เพื่อทำการก่อวอร์ดสร้างรังเพื่อหาคู่
กลุ่มเขาว่ามีที่มาที่ไปไงแล้วมารวมกลุ่มกันได้ยังไง
เราเริ่มต้นจาก คนที่มีใจรักในปลากัดป่านะครับผม เรารู้จักกันทางโลกโซเชียลนะครับเราได้คุยกันเปิดโลกทัศน์ทัศนคติที่มีต่อปลากัดป่าด้วยกันและคราวนี้ว่า คนไหนที่มาในการดำเนินแนวทางเดียวกับเราเราก็จะยินดีต้อนรับเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับแต่กว่าจะเข้ามาในกลุ่มนี้ได้นะครับเราก็พิสูจน์ลองจิตใจกันหลายครั้งว่า เขารักปลากัดป่าจริงไหมหรือว่าเขามาแค่ฉาบฉวยแล้วหายไปได้ช้อนปลากัดป่าแล้วหายไปจากกลุ่มเรานะครับเราก็พิสูจน์กันหลายครั้งเมื่อเราได้ข้อตกลงแล้วดูว่าคนนี้โอเคนะครับเราก็จะต้อนรับเขามาเป็นสมาชิกในแก๊งคนรักปลากัดป่าด้วยกันนะครับผม
ค่ะอันนี้คงต้องถามถึงเหมือนอาจจะมีเหมือนปรัชญากลุ่มเนาะ
ครับผม
เป็นปรัชญากลุ่มของเราคือถ้าเข้าข้อพวกเนี้ยเป็นสมาชิกแน่นอนมีอะไรบ้างคะ
ตรงนี้นะครับก็จะบอกว่าที่จะเข้าหลักในของเดอะแก๊งของเราได้นะฮะก็จะมีหนึ่งเลยนะฮะ เริ่มรักปลากัดป่าก่อน รักปลากัดป่าเลยหนึ่งใจต้องมาก่อนฮะ
อืม
สองถ้าที่จะสำรวจต้องใจถึงนิดนึงเพราะว่าแต่ละแหล่งที่เราไปครับก็มันมีทั้ง
อืม
สัตว์มีพิษนะครับน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยบางทีอาจจะถึงกับคัน
อืม
นะครับก็มีอุปสรรคบ้างแต่ถ้าผ่านจุดนี้มาได้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันทำความเข้าใจกันแลกเปลี่ยนทัศนคติด้วยกันว่าโอเคไหมคุณมาอยู่กับเรานะครับเราเมื่อเราช้อนปลาได้แล้วเนี่ยเราต้องเพาะปลานะไม่ใช่ว่าคุณเอาแต่ปลาเขาออกไปอย่างเดียว
อืม
นะครับก็เหมือนการตัดไม้ครับผม
อืม
ถ้าเราตัดไม้ตัดไปโดยที่ไม่ปลูกทดแทนเลย
อืม
มันก็จะหายไปทุกวันครับผม
อืมค่ะกิจกรรมเราเริ่มมากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้กิจกรรมของกลุ่มแก๊งเดินเข้ามาถึง เกือบดำเนินถึง2 ปีแล้วครับนะครับตอนนี้
ค่ะเกือบ2 ปีสมาชิกเรามาจากไหนกันบ้างคะแล้วแต่ละคนมีความถนัดเฉพาะด้านเนาะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึง
ครับผม สมาชิกแต่ละคนนะครับก็มาจากทางชลบุรีก็มีนะครับอ่อนนุชในกรุงเทพนะครับปทุมธานีก็คือในละแวกของ ปริมณฑลนะครับก็จะมีที่ถนัดหลายๆอย่างนะครับผมก็จะมีทาง คุณเบิร์ตสมมติคุณเบิร์ตนะครับก็จะถนัดไปทางปลากัดป่าภาคกลางสเปนเดนนะฮะคุณโก้คุณอาร์ตคุณอุ๊กก็จะถนัดในของปลากัดป่ามหาชัยนะครับผมส่วนพี่เอ็กซ์นะครับพี่เอ็กซ์เบต้าอ่อนนุชก็จะถนัดในปลากัดป่าตะวันออกครับผมประมาณนี้ส่วนผมก็สำรวจไปเรื่อยนะฮะถ้าในโลกโซเชียลเขาจะรู้จักผมในอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
นะครับผมเป็นนักสำรวจนะครับ
ค่ะแต่ปลากัดแต่ละประเภทอาจจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันอยากให้ยกตัวอย่างอย่างมหาชัยเทียบกับอีกสักหนึ่งอย่างเอาปลากัดป่าภาคกลางธรรมดาก็ได้ค่ะ
ครับผม ข้อแตกต่างระหว่างปลากัดป่าภาคกลางกับมหาชัยนะครับผมจะพูดถึงปลากัดป่าภาคกลางก่อนปลากัดป่าภาคกลางเนี่ยสีเขาเรื่องโดดเด่นเรื่องมากเรื่องสีมากเพราะว่าจะเป็นโทนสีดำแดงนะครับผมเป็นหลักนะฮะแล้วก็เกล็ดนะฮะ ถ้าเป็นป่า ภาคกลางเกล็ดจะต้องไม่เกิน3แถวนะฮะรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับผมแล้วหางจะมีลักษณะใบโพเมื่อโตเต็มวัยได้อายุของเขานะครับผมส่วนปลากัดป่ามหาชัยนะครับผมปลากัดป่ามหาชัยจะเป็นโทนสีเขียวนะครับผมหรือที่เขาเรียกว่าเขียวตะไคร่น้ำ
อืม
แล้วเกล็ดลักษณะเกล็ดเขานะฮะภาษา ในคนเล่นปลากัดป่านะครับก็จะเรียกว่าเกล็ดเม็ดข้าวโพดคือจะเป็นร่องเหมือนเม็ดข้าวโพดจริงๆครับ
ค่ะ ทีนี้ อย่าง ตัว พื้นที่ที่เราไปเนี่ยมีพื้นที่ไหนไหมคะที่แบบว่าเมื่อประมาณเมื่อ2 ปีก่อนโอเคเลย
ครับผม
ปีนี้เรากลับมาอีกทีนึงมันดูแย่อะไรเงี้ย
ใช่ครับผม มีพื้นที่หนึ่งครับเมื่อเร็วๆนี้ พูดถึงไปย้อนไปถึงเมื่อ2 ปีที่แล้วก่อนผมไปที่คลองแปดปทุมธานีนะครับผมเป็นเขตของลำลูกกานะครับตอนนั้นผมไปสำรวจปลาได้ปลา ที่มาเป็นตัวอย่างเนี่ยเยอะมากนะครับผมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานี่สมบูรณ์เลย
อืม
แต่เมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วผมไปสำรวจนะครับโดยที่ไปสำรวจที่เก่าเลยกลับไปพบว่าไม่เหลือตัวปลาเลยนะครับผมเพราะว่าเกิดจากสาเหตุที่ว่าทางลำลูกกาเนี่ยเขาจะทำการเกษตรทำนาเยอะนะครับช่วงนี้ก็จะเอาพวกยาฆ่าแมลงนะครับเพื่อกำจัดวัชพืชนะครับผมก็ปลาก็จะล้มตายไปตามกระแสน้ำด้วย
อืมค่ะอันนี้อีกปัญ